บรรยากาศธรรมชาติชนบทจริงๆครับ สวยงามมากครับ น่ามานั่งรับประทานอาหารท่องเที่ยวไปโดยตัวด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆครับ น่าท่องเที่ยวน่ามาเที่ยว พาญาติ พา มิตรสหายต่างๆมา นั่งคุยกันปรึกษาหารือ เขาเรียกว่า นั่งประชุมกันนี่แหละครับ จ็อบเล็กๆใหญ่ๆโตๆก็ต้องสั่งจองพื้นที่ นะครับ เดินชมบรรยากาศครับ สวนอาหารแห่งหนึ่ง แถวแถวลำพะเพิงครับ โคราช บรรยากาศเยี่ยมแล้วก็ ธรรมชาติจริงๆครับ สูดอากาศธรรมชาติจริงๆ กินข้าวบนท้องไร่ท้องนาแล้วกันนะครับ ผมเรียกอย่างนั้นนะครับ มานั่งกินข้าวนะครับบนท้องไร่ท้องนา สูดหายใจกับธรรมชาติไม่ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ หนีโรคภัยไข้เจ็บแล้วกัน บรรยากาศอากาศในเมืองอาจจะมีเชื้อโรคเยอะ มาสูดอากาศหายใจในท้องถิ่นอย่างนี้ครับ ท้องไร่ท้องนา กันสดๆ ตรงนี้นะครับ น่ามานั่งพักผ่อนมากินอาหารมานั่งคุยกัน มานั่งประชุม สัมมนา เล็กๆนะครับ คนประมาณสามสิบคน ประมาณนั้นได้นะครับมาประชุมกัน ที่นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าจะมาชมกันวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับธรรมชาติธรรมชาติพยายามอยู่กับธรรมชาติเยอะๆครับ อยู่กลางหุบเขาเลยครับมีวัดอยู่บนเขาก็มีนะครับชมวิวไป ดูบรรยากาศไปนั่งทานอาหารไปนั่งคุยกันไปนั่งประชุมกันไป นะครับ ตรงนี้ ชมวิวเลยทานข้าวเห็นเห็นเลย ธรรมชาติกลางทุ่งนา นะครับ บรรยากาศสวยๆอย่างนี้ หาบรรยากาศอย่างนี้ ยากแล้วนะครับ สำหรับใกล้ๆเมืองนะครับ ไม่ถึงร้อยโล ไม่ต้องไกลถึงเขาใหญ่จะไปทำไมกันไกลขนาดนั้น มาโซนทางนี้บ้างนะครับ ห้องประชุมก็มีนะครับ ติดกับถนน ลำพะเพิงนะครับ ติดถนนเลยครับไม่ได้เข้ามา ไกลมาก นะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศทานอาหารเปลี่ยนบรรยากาศที่ประชุม ร้านกาแฟก็มีนะครับ กาแฟก็มีนะครับท่านที่เป็น เอฟ ซี กาแฟก็มานั่งดื่มกาแฟกันชมบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านนอกบ้านนอก นะครับ ให้ดูชื่อป้ายเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ป้ายบรรยากาศนะครับเข้ามา ที่ประชุมครับจ็อบเล็กๆประมาณสามสิบคน สี่สิบคนได้นะครับตรงนี้ มีเครื่องเสียงให้พร้อมเรียบร้อยนะครับมากันครับมากัน สำหรับหลายๆท่านนะครับ อยู่ใกล้เมืองครับไม่ไกล เปลี่ยนบรรยากาศบ้างขับรถมาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยว คิดว่าขับรถมาเที่ยวแล้วกันนะครับ ขับรถมาเที่ยว และกินข้าว ดื่มกาแฟ นะครับ บรรยากาศของเรา นะครับตรงนี้ สภาพธรรมชาติธรรมชาติครับ มากันครับตัวน้อยๆยังมาเลย ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ครับ มันไม่ไกลเมืองนะครับมาได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ สูดหายใจสะดวกสะดวกสบายสบาย ครับ กินกันอีกแล้วครับกินกันอีกแล้ว กินกันอีกแล้วนะครับครอบครัวนี้ ครอบครัวชอบไปหาที่กินนะครับ กินกันอีกแล้ว อาหารยังไม่มานะสั่งแล้วครับ ไม่ใช่เขาทำช้าหรอก ไม่ใช่ทำช้านะครับแต่ว่า ทำเร็วนี่แหละแต่รออาหารสักนิดนึงนะครับ
โอ้ ใช่ใช่
ใช่ใช่หมดแหละครับ
มันไม่มีแดดนะโอเคอยู่
อานุ่นซูมพ่อหน่อยจะปิดหน้ากล้องนะเพราะมันกลับกล้องไม่ได้ในถ่ายคลิปอ่ะ กินกันอีกแล้วครับกินกันอีกแล้วครับเจ้าของตำรับกินกันอีกแล้วครอบครัวนี้จะมีสี่คนนะครับ คนที่ห้าก็มาได้นะตามมาเองนะครับไม่รับมานะครับจะไปกันสี่คนนะครับ เออจะไปกันสี่คน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ